อิมินา สักกาเรนะพุทธังปูเชมิ อิมินา สักกาเรนะธัมมังปูเชมิ อิมินา สักกาเรนะสังฆังปูเชมิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ บทนมัสการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทบูชาพระพุทธชินราช อิเมหินานาสการเรหิอภิปูชิเตหิทีฆายุโกโหมิอโรโคสุขิโตสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังปิยังมะมะปสิทธิลาโภชโยโหตุสัพพทาพุทธชินราชาอภิปเลตุมังนโมพุทธายะ บทบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา มหาอุปคุตโตจะมหาลาโภพุทโธลาภังสัพเพชนาพหูชนาราชาปุริโสอิทิโยมานังนะโมโจราเมตตาจิตตังเอหิจิตติจิตตังปิยังมะมะสเทวกังสัพพรหมกังมนุสสานังสัพพะลาภังภวันตุเม บทที่จบไปเป็นบทบูชาพระอุปคุต บทบูชาพระพิฆเนศโอมสีคเนสายะนะมหาโอมสีคเนสายะนะมหาโอมสีคเนสายะนะมหา โอมพระพิฆเนศวรสิทธิประสิทธิเมมหาลาโภทุติยัมปิพระพิฆเนศวรสิทธิประสิทธิเมมหาลาโภตติยัมปิพระพิฆเนศวรสิทธิประสิทธิเมมหาลาโภ บทบูชาพระพรหมโอมปรเมศานมัตการัมองการานิสวรังพมเรสยัมภูปัสสววิสนุวยทานโมโทติลูกปัมทรมายิกยานังยวยลาคมุรัมสถานันตรวิมุสตินันนมัตเตนมัตเตจะอาการังตโถวาจาเอตามาตารยตมันตะรามากัตนารัมราจะสารวปฏิตัมสัมโพภกลโลทิวัติยัมมตัมยะ บทบูชาปู่เวสสุวรรณ อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอาหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัททภูริโตเวสสพุทธพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ บทสวดบูชาพระเจ้าตากสินโอมสิโนราชาเทวะชยตุภวังสัพพศัตรูวินาศสันติ บทสวดบูชาพระแม่ธรณี ตัสสาเกสีสโตยถาคงคาโสตังปวัตตันติมาระเสนาปฏิถาตุงอาสักโพนโตปลายิงสุปาริมานานุภาเวนะมาระเสนาปราชิตาทิโสทิสังปลายันติวิทังเสนติอเสสโตสาธุ บทสวดบูชาพ่อปู่แม่ย่าพญานาค พุทธพระออุนะโมพุทธายะพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะสีสาหัสสะสุธัมมามณีนพรัตเอหิสังฆังปิยังมะมะเมตตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะสุปันนานังอหังวันทามิสีสุโธนาคาธิบดีนาคีสีปทุมมานะมามิหังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพสิทธิภวันตุเมอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ บทสวดบูชาพระภูมิเจ้าที่ภูมิมัสมิงทิสาภาเคสันติภูมิมามหิทธิกาเตปิตุมเห อนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ สิโรเมขอเดชะพระภูมิเทวารักษาที่รับพระพรจากเจ้ากรุงพาลีให้วัฒนาถาวรสิ่งสุขแด่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าพ่อครูหาริเพชรลานมั่งมีเงินทองและทรัพย์พัสดุข้าวของเนืองนองโสทิชัยยะพระวันตุเม บทสวดบูชาสารตายายตายายัสมิงทิสาภาเคสันติตายายเทวามหิทธิกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะสิโรเมขอเดชะตายายเทวาเจ้าของที่ ขอให้ช่วยคุ้มครองรักษาตำหนักเซียนสิบสององค์เทพและข้าพเจ้าผู้อยู่อาศัยโสทิชัยยะพระวันตุเม บทสวดบูชาพระราหู กินนุสันตระมาโนวราหุสุริยังปมุญจสิสังวิครูโปอคัมมะกินนุพีโตวะติฏฐสีติสัตตทาเมภเลมุทธาชีวันโตนะสุขังละเพพุทธคาถาพิคิโตมหิเจมุนเจยะสุริยันติ กินนุสันตระมาโนวราหุจันทังปมุญจสิ สังวิครูโป อาคัมมะกินนุพีโตวะติฏฐสีติ สัตตทาเมภเลมุทธาชีวันโตนะสุขังละเพ พุทธคาถาพิคิโตมหิโนเจมุนเจยะจันทิมันติ บทสวดบูชาสิบสององค์เทพนะโมไต่ซื้อไต่ปุยกิวโคกิวหลังกวงไต่เหล่งกำกวงซีอิมภูศักนะโมไต่ซื้อไต่ปุยกิวโคกิวหลังกวงไต่เหล่งกำกวงซีอิมภูศักนะโมไต่ซื้อไต่ปุยกิวโคกิวหลังกวงไต่เหล่งกำกวงซีอิมภูศักนะโมฮุกนะโมโหบนะโมเจงนะโมกิวโคกิวหลังกวงสีอิมภูศักตั้งจีโตโอมเกล้อโฮโตเกล้อโฮโตเกอโฮโตล้อเกโฮโตล้อเกโฮโตซัมผอเทียงล้อซิงตีล้อซิงนั่งลี่หลังหลังลี่ชิงเจกเฉียกใจเอียงหวยอุยติ้งนำมอมออปอเยปอลอบิก ไต่ซื้อแปะไทเสียงเหล่ากุงกวงน้ำป้วยเซียนโจซือปอหอไต่ซื้อแปะไทเสียงเหล่ากุงกวงน้ำป้วยเซียนโจซือปอหอไต่ซื้อแปะไทเสียงเหล่ากุงกวงน้ำป้วยเซียนโจซือปอหอ กวงซื้อป้วยเซียนลื่อทงปิงหน้าใจหัวหั่นเจิงจือเช่ากุกกูเตียวก๋วยเล่าที่ก๋วยลีหอเซียนโกหั่งเจิงลีซำงวนไต่ปุยกิวโคกิวหลังปอหอ แกไหลเพ่งเพ่งอังอังซื่อซื่อหะเสีย โอมะนะโมชีวโกศิรสาอหังการุดิโก สัพพสัตตานัง โอสถทิพมันตัง ปภาโส สุริยาจันทัง โกมารพัจโจ ปภาเสสิ วันทามิ บันทิโต สุเมธโส อโรคา สุมนะโหมิ บทขอพร สิบสอง องค์เทพ 快乐发财，身体健康，生意兴隆，万事如意，和谐平安 ฟ้าศักดิ์สิทธิ์ ดินศักดิ์สิทธิ์ บารมีครูศักดิ์สิทธิ์ ขอองค์เทพไท่เสียงเหล่ากง พระโพธิสัตว์กวนอิม ลื่อท่งปิง หน้าไช่หัว ฮั่นเชียงจือ เจ้ากุกกู เตียวกวยเล่า ทิกวยหลี หอเซียนโก ฮั่งเจียงหลี ซำงวน พ่อปู่ชีวก พ่อครูหาริเพชรลาน จงบันดาลอิทธิฤทธิ์ เพื่อมาสถิต เพิ่มบุญญาฤทธิ์ ปัญญาฤทธิ์ ให้แก่ข้าพเจ้า ศิษย์ตำหนักเซียน สิบสอง องค์เทพ เพื่อนำไปช่วยเหลือสรรพชีวิตด้วยเทอญ ขอให้ลูกจงมีความสุข ขอให้ลูกจงมีสุขภาพแข็งแรง ขอให้ลูกมีกิจการที่รุ่งเรือง ขอให้ลูกมีสมบัติที่เพิ่มพูน ขอให้ลูกสมปรารถนาในทุกสิ่ง ขอให้ญาติมิตรบริวารร่มเย็นเป็นสุขสาธุ บทสวดอรหันต์คุ้มกายา พุทธังบังข้างซ้าย ธัมมังบังข้างขวา สังฆังบังกายา อรหันต์บังเกสา อรหังพุทโธธัมโมสังโฆนะโมพุทธายะ นะมะพะทะมะอะอุนะชาลิติ อิสวาสุสาธุ ขอบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย องค์เทพทั้งสิบสองพระองค์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ลูกเคารพสักการะ คุณบิดามารดา คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ บารมีพ่อครูหาริเพชรลาน และผู้มีพระคุณทุกท่าน เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือน โปรดช่วยดลบันดาลประทานพร ให้ข้าพเจ้าและญาติมิตรบริวาร ให้มีสุขภาพแข็งแรง มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด เดินทางไปไหนใกล้ไกลพบเจอกัลยาณมิตรที่ดีส่งเสริม ร่ำรวยเงินทอง เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไป เฮงเฮงรวยรวยด้วยเทิน สาธุ บทสวดมนต์เพื่อเสริมบุญเสริมบารมี บทมงคลจักรวาลน้อย สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง สังฆรัตนัง ตินนังรัตนานัง อานุภาเวนะ จตุราสีติ สหัสสะธัมมขันธานุภาเวนะ ปิตกัตตยานุภาเวนะ ชินาสาวกานุภาเวนะ สัพเพเตโรคา สัพเพเตพยา สัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเพเตทุนนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินาศสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยะสวัฏโกพลวัฏโกโกวันนะวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทา ทุกขโรคะพยาเวราโสกาสตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุจะเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังโสธิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะผู้ขังวุชีจะยะสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเต ให้เจริญด้วยมหาโภคทรัพย์อายุยืนยาว บทสักกัตตวา สักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาบูปะสะเมนตุเมสกกัตตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปริลาหูปะสะมานังธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตถวาสัพเพพยาบูปะสะเมนตุเมสกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตถวาสัพเพโรคาบูปะสะเมนตุเม ต่ออายุให้ยาวนานสืบไป บทโพชฌังคปริต โพชฌังโคสติสังคาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปิติปัสสิทธิโพชฌังคาจะตถาปะเรสมาตุเปกะขะโพชฌังคาสัตเตเตสัพพทัสสินามุนินาสัมมะทักขาตาภาวิตาภหุลีกตาสังวัตตันติอภิญญายะนิพพานายะจะโพธิยาเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทา เอกัสมิงสมเยนาโทโมคลานานันจะกัสสปังกิลาเนทุกิเตทิสวาโพชังเค สัตตะเทสยิเตจะตังอภินันทิตวาโรคามุจจิงสุตังคเน เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทา เอกทาธัมมราชาปิเครัญเยนาภิปิลิโต จุนทัตเทเรนะตัญเยวะพนาเปตวานะสาธรังสัมโมทิตวาจะอาปาทาตัมมหาวุธาสิทานะโสเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหนตุสัพพทา ปะหินาเตจะอาพาธาตินันนัมปิมเหสินังมัคคา หตะกิเลสวะปัตตานุปติธัมมตัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหนตุสัพพทา ให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง บทชัยปริตร มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะโหนตุเตชยะมังคลัง จะยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยัสสุชยมังคะเลอปราชิตะปัลลังเกสีเสปะทาวิโปกะคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคัปปโตปโมทติ สุนัขขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุทิตัง สุขโนสุมุอุโตจะสุยิทังพรัมมจาริสุปะทักขินัง กายกัมมังวาจากัมมังปะทักขินัง ปะทักขินังมโนกัมมังปะนีทิเตปะทักขินา ปะทักขินานิกัตตวานะละพันตเทปะทักขิเน ให้ชนะหมู่มารทั้งปวง บทเทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจะนิพพยาโสกัปปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญาสัมปะทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปัตติสิทธิยาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุขัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต ภวตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต ขอบารมีพระพุทธเจ้าและพระอรหันตุทุกพระองค์ปกปักคุ้มครอง บทแผ่เมตตาแก่ตนเอง อาหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุกโขโหมิปราศจากความทุกข์อเวโรโหมิปราศจากเวรอัปยาปัชโชโหมิปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอนิโคโหมิปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจสุขีอัตตานังปริหารามิมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนิคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทแผ่ส่วนกุศล อิทังเมมาตาปิตุนังโหนตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโรขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้าจงมีความสุข อิทังเมยาตินังโหนตุสุขิตาโหนตุญาตโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีความสุข อิทังเมคุรุปัชญาจริยานังโหนตุสุขิตาโหนตุคุรุปัชญาจริยาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแด่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้าจงมีความสุขอิทังสัพพเทวตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุขอิทังสัพพเปตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวงขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุขอิทังสัพพเวรีนังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข อิทังสัพพสัตตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข กราบลาพระพร้อมกันนะครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ สาธุเจริญศรีสวัสดีมีชัยทุกท่านนะครับ